การบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมศพอาจารย์ประพัฒน์กุสุมานนท์ในคืนแรก ได้รับเมตตาธรรมจากพระอาจารย์ที่ทางครอบครัวกุสุมานนท์ได้ให้ความเคารพนับถือ ร่วมในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมตลอดจนถึง ได้ รับเกียรติจากคุณธนัท รัตติวงศ์วณิชผู้จัดการเจริญมอเตอร์เบนซ์ที่ได้ กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ซึ่งเมตตาธรรมของ ท่านอาจารย์พระครูสถิตปุญญาภินันท์เจ้าวาดวัดดอยแก้ว เจ้าคณะตำบลหนองควายเขตหนึ่ง ได้เมตตากับครอบครัวกุสุมานนท์ ซึ่งบัดนี้สงฆ์จตุรวักวัดป่าแพ่งขึ้นพร้อมอย่างอาสน์สงฆ์แล้ว ลำดับต่อไปกระผมขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงที่สองของพิธีการครับ แสนเสียดาย อาลัยหา ท่านอาจารย์ นามของท่านประพัฒน์ชัดเจนยิ่ง กุสุมานนท์ครอบครัวนี้แสนประวิง ผู้เป็นมิ่งตระกูลหมดบุญไป เป็นผู้ยิ่งด้วยวิชาและความรู้ เป็นนักสู้ผู้อดทนฝึกฝนไฟ เป็นผู้สอนอบรมทุกเพศวัย บันทึกไว้ว่าประพัฒน์จนบัดนี้ อนิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยง จะหลบเลี่ยงหลีกหายไปหมื่นลี้ ก็มิอาจรอดพ้นได้ทุกชีวี เพราะสิ่งนี้คือทุวังแห่งสังขาร บุตรครอบครัวตั้งจิตอุทิศผล คุณธนัทรัตติวณิช ร่วมกมลดลไพศาล เจ้าภาพเทศและสวดแผ่วิญญาณ ได้สถิตสถานวิมานฟ้าเบื้องหน้าเทิน ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญ คุณนิคมสิริวงศ์ จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมเบื้องหน้าตู้พระพิธรรม ขอเรียนเชิญครับ